โอ้โหดูไม้มงคลของน้าเล็กวันนี้ เศรษฐีแสงจันทร์หรือว่าแสงจันทรา ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลเกี่ยวกับ โชคลาภเงินทอง นะ นี่ ความสวยงามโดดเด่นของเขาก็คือใบของเขานี่แหละ มีสีขาวสวยงามมากๆเลย สีขาวเหลืองนวล สวยเด่น ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาดู ไม้มงคลนะตระกูลสาวน้อยป่าแป้ง ดิเฟนบาเชียนะ นี่ก็คือต้นเศรษฐีแสงจันทร์หรือว่าแสงจันทรานั่นเอง ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกทรัพย์นะเสน่ห์เมตตามหานิยม ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเศรษฐีแสงจันทร์นะ นี่ ความโดดเด่นของเขาก็คือ ใบของเขาเนี่ยมีสีขาวนวลเหลืองนวล ยามค่ำคืนถ้าเรา เอาไว้ในที่โล่งแจ้งนะ โดนแสงของ พระจันทร์เนี่ยโอ้โหมันสีเหลืองนวลสวยนะมันมีเหมือนแบบ มีรังสีอ่ะมันแวววาวนะสวยงามนะ นี่แหละฮะเศรษฐีแสงจันทร์ เนี่ย ดูด้านหลังก้านใบของเขาเนี่ย สีขาวนะ แต่ว่าใบเขาสีเขียวแต่พอมาดู ด้านหน้าฮะ เนี่ย สีขาวชัดเจนเลย เดี๋ยววันนี้น้าเล็กพามาดูว่า อาการ ที่น้าเล็กเลี้ยงแบบนี้ จากการขยายพันธุ์เนี่ย หนึ่งต้นแล้วกลายมาเป็น สองต้นสามต้นเนี่ย มันจะมีผลแตกต่างกันยังไงนะจากต้นต้นเดียวเดี๋ยวไปดูฮะ เนี่ยน้าเล็กมีอยู่3ต้นนะ เดิมแรกทีเดียวมีอยู่ต้นเดียว แต่ว่าเราก็มาขยายเรื่อยๆนะค่อยๆทำไปเรื่อยๆ จนได้3ต้น ให้ดูว่า ต้นไหนต้นแม่นะ ลองทายดูฮะ3ต้นนี่ต้นไหนต้นแม่ น้าเล็กเฉลยกันแล้วกันนะฮะ นี่คือต้นแม่ เนี่ยต้นแม่ทำไมเล็กกว่าต้นลูกอ่ะ ต้นแม่คือ เนี่ย ต้นใหญ่คือต้นเขาใหญ่แบบนี้ น้าเล็กก็เลยตัดท่อน นะ ตัดอย่างนี้เลย แล้วก็เนี่ยเขาก็เกิดหน่อใหม่ขึ้นมาเนี่ยฮะ นี่ฮะต้นแม่เขาเนี่ย เกิดหน่อใหม่ขึ้นมา ได้หนึ่งหน่ออันที่จริงได้ สองหน่อแหละ น้าเล็กก็ตัดแบ่งไปให้คนอื่นนะฮะนะอันนั้นตัดแบ่งไปแล้ว ให้คนอื่นไปแล้ว นะ ก็คือมี คนรับไปเลี้ยงแล้วนะ ส่วนต้นนี้ ทำไมมันเป็นต้นใหญ่จัง <coughs> ต้นนี้คือต้นที่เป็นต้นยอด เนี่ยส่วนยอดที่เราตัดเอาเหลืออย่างเงี้ย ขึ้นไปเอาไปชำเลยเขาก็แตกรากใหม่แล้วก็ นะ ต้นเดิมเขาก็จะ ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆใบก็จะใหญ่เหมือนเดิมนะสูงเหมือนเดิม แต่ต้นนี้ เป็นต้นที่เกิดจากหน่อ มันก็ค่อยๆเริ่ม โตขึ้นเรื่อยๆนะ เนี่ยเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันจะสัมพันธ์กับ ลำต้นของเขาถ้าลำต้นเขาใหญ่ ใบเขาก็จะใหญ่นะ ส่วนต้นนี้ <coughs> ต้นนี้คือ ส่วนที่เกิดจากข้อ นะเกิดจากข้อยังไง นี่ น้าเล็กตัดเป็น3ส่วน1ส่วน2ส่วน ส่วนนี้คือส่วนโคน นะก็เอาไว้กับกระถาง ส่วนนี้ส่วนข้อเนี่ยส่วนข้อ ก็เอามาวางไว้ปลูก นะ ก็เกิดเป็นต้นนั้นส่วนที่3เป็นยอดเนี่ยก็คือต้นนี้นี่เองเนี่ย คือต้นที่เป็นข้อเนี่ย มันจะ งอกแล้วก็งอกช้านะกว่าจะงอกก็ใช้เวลาหลายเดือน แล้วการที่มันเจริญเติบโตมันก็ช้านะ มันเนี่ยค่อยๆสีเดิมมันจะเป็นสีเขียวๆมันก็จะค่อย เนี่ยกลายสีไปเรื่อยๆค่อยๆเปลี่ยนสีเป็นให้เป็นสีขาวๆนวลนะ แต่ต้องใช้เวลานะ นี่มาเจอช่วงที่แล้งนั่นเลยก็ไม่ค่อยได้ดูแลก็ปล่อยให้อยู่ตามสภาพนะก็ ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะแต่ว่า เดี๋ยวพอเข้าหน้าฝนเราก็จะบำรุงละนะมีน้ำฝนช่วยแล้วก็เติมปุ๋ย นะเดี๋ยวก็จะได้ไม้สวยๆงามๆครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวน้าเล็กจะ โชว์ให้ดูว่าน้าเล็กตัดยังไงนะน้าเล็กก็จะแบ่งเป็น เรียกว่า3ส่วน ส่วนหนึ่งคือโคนเอาไว้ท่อนล่างนะ ก็ตัดเลย ตัด ตัดอย่างนี้เลย เนี่ย อันนี้ก็จะเหลือต่อนะส่วนตัวนี้ น้าเล็กก็จะตัด เอาตัวนี้ชำแต่ว่าจะ ตัดลงอีกนิดนึง เนี่ย ให้เหลือข้อประมาณสัก 3-4 ข้อประมาณนั้น ส่วนท่อนนี้ ก็จะเอา ชำไว้ เนี่ย ตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาชำไว้ จะวางนอนไว้หรือปักชำไว้นั่นเลยก็วางนอนทิ้งๆไว้เลยนะ ในกระถางเก่า ส่วน ตัวนี้นะเล็กก็จะเอาไป ชำใส่กระถางใหม่ เราก็จะได้ต้น ใหม่อีกหนึ่งต้น นะ ส่วนตัวนี้ก็รอเขาออกหน่อ นะ เดี๋ยวน้าเล็กจะรอให้ยางเขาแห้งก่อนถึงจะ ปักใส่กระถาง นะ ในที่สุดก็แปลงร่างแล้วฮะนะจากต้นสูงใหญ่กลายเป็นต้นเล็กแล้ว นี่ฮะปลูกใส่กระถางน้าเล็กใส่กระถางเล็กไว้ก่อนเพราะว่า อยากให้ดินมันแน่นให้มันนิ่ง และให้เขาออกรากก่อนถึงจะเปลี่ยนกระถางให้ใหม่ นะส่วนต้นนี้ก็เติมปุ๋ยให้ก่อนนะเนี่ยสองต้นนี้เติมปุ๋ยให้ก่อน ส่วนต้นนี้ ต้นโคนเมื่อกี้เนี่ยโคนของต้นนู้น นะก็เติมปุ๋ยให้หน่อยแล้วก็อีกส่วนที่เป็นท่อนเนี่ยก็วางนอนไว้นะ เดี๋ยวเราก็รดน้ำกันนะ อ้าวงอกงามงอกงามงอกงามนะตัวนี้ก็งอกงามนะจ๊ะงามงามงาม นี่เนี่ยไม้มงคลฮะ ปลูกไม้ มงคลในวันที่เป็นวันมงคลนะคือวันเข้าพรรษานั่นเอง อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ